안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ มาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กัน เรื่องนี้เราจะมาพูดถึงก็คือโซยอน G Idle นั่นเองนะครับ leader แห่ง (G)I-DLE และก็สาวๆ G Idle กับการ comeback ครั้งใหม่นี้นะครับ กระแสมามากเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลง title อย่าง Super Lady แล้วก็ Wife นะครับที่เป็น Pre-Release เริ่มกันที่เรื่องของ leader โซยอนกันก่อนดีกว่านะครับ เรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยตอนนี้โซยอนนะครับแม่โซของเราได้รับเลือกนะครับให้เป็น Full Member นั่นเอง และในครั้งนี้โซยอนนะครับได้เลือกเป็น Full Member ประจำปี 2024 จากสมาคมลิขสิทธิ์เพลงเกาหลีนั่นเองนะครับหรือว่า KOMCA การที่จะถูกเลือกมาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับทุกคนอย่างที่รู้กันว่าโซยอนนั้นมากความสามารถร้องแรปเต้นแต่งเพลงทำเพลงเรียกได้ว่าเก่งรอบด้านนะครับ เป็นอีกหนึ่งไอดอลหญิงที่คนอยากร่วมงานมาก ๆ เลยในวงการ K-POP และการคัดเลือกนะครับ Full Member ของ KOMCA นั้นเนี่ยใน 1 ปีก็จะเลือกเพิ่มเข้ามานะครับ ไม่เกิน 25 คนหรือประมาณนั้นอาจจะมีน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปีไป นอกจากนั้นก็ยังต้องเป็น Junior Member นะครับไม่ต่ำกว่า 3 ปี และจะต้องได้รับลิขสิทธิ์นะครับไม่น้อยกว่า 30 ล้านวอนต่อปีนะครับทุกคน ซึ่งโซยอนนั้นติ๊กถูกหมดแล้วในตอนนี้ก็เลยได้ถูกเลือกให้เป็น Full Member ของ 2024 นี้นะครับ เก่งแล้วก็ปังมากสมกับความเป็นตัวแม่สุดๆ ขึ้นแท่นเป็นศิลปินหญิงของเกาหลีใต้นะครับ คนที่ 3 คนล่าสุดเลยที่ถูกเพิ่มเข้าไปเป็น Full Member ก่อนหน้านี้ก็จะมีรุ่นพี่ IU แล้วก็รุ่นพี่โบอานะครับ นั่นหมายความว่าโซยอนนั้นเป็นศิลปินหญิงคนที่ 3 ที่สามารถเข้าไปอยู่ใน Full Member นี้ได้ เรื่องของ Leader ความปังผ่านไปแล้วมากันต่อนะครับกับ Wife นั่นเองอีกหนึ่งเพลงของ G Idle ตอนนี้ไต่ชาร์ตมาแรงสุดๆนะครับเจาะเข้าสู่ Top 20 ของ Melon Daily ได้สำเร็จแล้วนะครับทุกคนขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 18 แล้วก็มีวี่แววเนี่ยจะไปต่อเรื่อยๆ เพราะว่ากระแสดีมากเรียกได้ว่าหยิกหลัง title สุดๆ ไปเลยนะครับ เกาหลีจะไม่ชอบยังไงแต่ว่าเพลงดีจริงนะครับ คนก็ฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่าถ้าหากทั้ง Wife แล้วก็ Super Lady เนี่ยได้ขึ้นโปรโมทนะครับในรายการเพลงกระแสแล้วก็ชาร์ตจะพุ่งขึ้นมาขนาดไหน Wife ถึงแม้ว่าจะโดนแบนอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกช่องจะไม่ให้ขึ้นโชว์นะครับยังมีช่องที่สามารถขึ้นโชว์ได้อยู่ก็รอดูกันว่า (G)I-DLE จะนำเพลง Wife เนี่ยขึ้นไปโชว์บนรายการเพลงหรือเปล่าสำหรับในคลิปนี้เราไว้อัปเดตเรื่องราวของ (G)I-DLE เพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าใครคิดเห็นยังไงอย่าลืมเม้นต์มากันนะครับและก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไปด้วยคลิปต้องไปแล้วสวัสดีครับ 안녕.